สวัสดีครับ วันนี้พบกับ HG Qubeley ปรากฏตัวในภาค Mobile Suit Zeta Gundam เป็น Mobile Suit ที่แข็งแกร่งที่สุดของฝ่าย Axis zeon Pilot คือฮามานคาน และในภาค Mobile Suit Double Zeta Gundam เธอก็ปรากฏตัวอีกครั้งในฐานะ Last Boss ของฝ่าย Neo Zeon กล่องนี้วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2015 ราคาปกติอยู่ที่ประมาณ 500-700 บาท แต่ผมได้มาถูกกว่านั้นนะ และนี่คือสิ่งที่อยู่ในกล่อง คู่มือเป็นแผ่นพับมีทั้งหมด 10 หน้า และมีทั้งสิ้น 11 แผง สติกเกอร์ 1 แผ่นสำหรับติดที่ดวงตาและเกราะไหล่ ต่อไปเรามาดูจุดขยับกัน เริ่มจากส่วนหัว เงยหน้า ก้มหน้า หันซ้ายขวาได้ไม่มากเพราะติดเกราะ ลำตัวก้มเงยได้เล็กน้อย แต่ว่าหันซ้ายขวาได้เยอะมากเลย ในส่วนเกราะไหล่นั้นสามารถยกขึ้นได้เยอะมาก ลงก็เยอะมากเช่นกัน ซึ่งด้านหน้าด้านหลังสามารถขยับแยกกันได้ กางแขน ต้นแขนสามารถหมุนได้รอบ ตรงข้อศอกก็หมุนได้รอบเช่นกัน งอข้อศอกได้ประมาณนี้ ต่อไปจะลองขยับนิ้วให้ดูนะ ตรงข้อมือขยับเกราะสีชมพูลงมาได้ด้วย และตรงแขนก็ยังมีอาวุธเก็บไว้อยู่ด้วย นอกจากนี้ยังมีมือจับอาวุธให้มาหนึ่งคู่ เปิดกระโปรงหน้า กระโปรงด้านข้างขยับได้เพียงเล็กน้อย ต่อไปกระโปรงหลังแต่ติดอยู่ที่หลัง ยกขึ้นมาก็จะเจอกับอาวุธที่เก็บเอาไว้ ที่ตูดก็มีรูสำหรับเสียบ Action Base เตะไปข้างหน้า เตะไปด้านหลัง เตะไปด้านข้าง ได้เยอะนะ งอเข่าได้เยอะพอสมควรเลย เกราะที่เข่าเองก็ขยับขึ้นลงได้ ตรงน่องก็ขยับขึ้นลงได้เล็กน้อย ขยับเท้าขึ้นลง และปลายเท้าก็งอลงมาได้ด้วย เอียงเท้าซ้ายขวา เอาล่ะต่อไปมาดูอาวุธกัน อาวุธอย่างแรก beam gun ติดอยู่ที่มือสองข้างสำหรับยิง beam สู้ระยะไกล และเมื่อดึงมันออกมาก็จะกลายเป็น beam saber สำหรับต่อสู้ระยะประชิด มาพร้อมกับเอฟเฟกต์ beam สีเหลือง 2 อัน และที่มือจับอาวุธก็มีช่องสำหรับล็อก beam saber ด้วย อาวุธอย่างสุดท้าย funnel มีทั้งหมด 10 อันติดอยู่ที่กระโปรงหลัง ใช้สำหรับบินออกไปลุมยิงจู่โจม นอกจากนี้ยังมีเอฟเฟกต์ funnel ที่ขายแยกเป็น P-Bandai ไว้ถ้าได้เมื่อไหร่จะมาติดให้ดูนะ เอาละเรามาสรุปกัน Qubeley กล่องนี้เป็นเวอร์ชัน revive ซึ่งเวอร์ชันแรกผลิตออกมาตั้งแต่ปี 2000 ลายสีชมพูทั่วทั้งตัวแยกสีมาให้เรียบร้อยแล้ว เป็นกันพลาที่ทำให้ผมมีความสุขในการต่อมาก เนื่องจากชิ้นส่วนแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครเลย จะว่าไปแล้วตัวมันนี่ก็คล้ายๆยุงมากกว่าผีเสื้อนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย